กันที่จุดบริการประปาสนามของกรมการทหารช่างโดยกรมทหารช่างที่ 21 ตั้งอยู่ที่ริมคูเมืองหน้าสถานีดับเพลิงประตูเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เดินหน้าผลิตน้ำประปาสะอาดแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ตั้งแต่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาอันเนื่องมาจากน้ำในแม่น้ำปิงสูงเกินจุดวิกฤตเป็นอุปสรรคกับระบบการผลิตน้ำประปาสถานีป่าตันการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเชียงใหม่จำเป็นต้องหยุดการผลิตน้ำชั่วคราวนะคะต้องผันน้ำจากสถานีอื่นเข้ามาแทนทำให้น้ำประปาในเขตตัวเมืองหลายจุดนั้นไม่ไหลหรือถ้าไหลก็คือไหลอ่อนกรมทหารช่างที่ 21 ได้ดูดน้ำในคูเมืองเชียงใหม่ขึ้นมาผ่านชุดประปาสนามที่สามารถผลิตน้ำประปาสะอาดได้เฉลี่ย 6,000 ลิตรต่อชั่วโมงแต่ละวันก็มีผู้ประสบอุทกภัยนำภาชนะบรรจุน้ำมาขอรับน้ำจำนวนมากค่ะจากการดำเนินการตลอด 8 วันที่ผ่านมายอดผลิตน้ำประปาสนามสะสม 1,124,100 ลิตรซึ่งในวันนี้จะมีการเคลื่อนย้ายระบบประปาสนามไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อค่ะ
ครับ